ข้อสอง เขียนในรูปทศนิยม ข้อหนึ่ง เศษสี่ส่วนหนึ่งพัน ให้เขียนในรูปทศนิยม เศษสี่ส่วนหนึ่งพัน ตัวเศษเป็นสี่ เราจะเขียนตัวเศษไว้ก่อนเลยค่ะ สี่ ดูตัวส่วนค่ะ ตัวส่วนเป็น หนึ่งพัน มีศูนย์กี่ตัวคะ หนึ่ง สอง สาม มีศูนย์สามตัว เราจะนับสามตำแหน่ง ใส่จุด เติมศูนย์ เราจะนับสามตำแหน่งนะคะ นับจากขวา มาซ้าย นับ หนึ่ง ตำแหน่งที่สองมีไหมคะ ไม่มี ไม่มีต้องเติม ศูนย์ นับ หนึ่ง สอง ตำแหน่งที่สามมีไหมคะ ไม่มีต้องเติม ศูนย์ นับ หนึ่ง สอง สาม ใส่จุด นับ หนึ่ง สอง สาม ใส่จุด นับ หนึ่ง สอง สาม ใส่จุด หน้าจุดเติม ศูนย์ ข้อหนึ่ง เศษสี่ส่วนหนึ่งพัน เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สี่ อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ
Another time.